ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja ZX สี่ อาร์ Sport Full Fairing เครื่องยนต์สี่สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี ซึ่งนิตยสาร Young Machine ของญี่ปุ่นได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ว่าคาวาซากินั้นน่าจะกำลังพัฒนา Ninja ZX สี่ อาร์ ในขณะนี้ โดยมีการคาดหมายว่ามันจะใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของ ZX สองห้า อาร์ มาขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นเป็น สี่ร้อย ซีซี และน่าจะมีพลังแรงม้าสูงสุดมากกว่า หกสิบ แรงม้า และผมได้มีการรายงานข่าวเรื่องนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันไปแล้วว่า ถ้าเป็นไปได้นั้นผมอยากเห็นราคา Ninja ZX สี่ อาร์ ในเมืองไทยของเราไม่เกินไปกว่า สามแสน บาท อาจจะวางราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แพงกว่า ZX สองห้า อาร์ ที่วางไว้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทด้วยกันครับ หรือถ้าจะให้ดีก็ตั้งราคาที่ต่ำกว่านี้ โดยมีการกดราคาของ ZX สองห้า อาร์ ลงไป เพื่อมีส่วนต่างของราคาที่พอสมควร ให้หลายคนที่เห็นราคาแล้ว จะซื้อ สองห้า อาร์ ก็ได้ ซื้อ สี่ อาร์ ก็ดี และในส่วนของแรงม้าสูงสุดสเปคของเมืองไทย ผมได้มีการคาดหมายว่าอาจจะมีแรงม้าที่ต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด แรงม้า เพื่อให้ต่ำกว่าเกณฑ์ของใบขับขี่บิ๊กไบค์ ใครที่ซื้อไปขี่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องใบขับขี่บิ๊กไบค์ไม่ต้องทำใหม่ให้เสียเวลา ก็ปรากฏว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ครับ โดยบอกว่าถ้าทำแรงม้าสูงสุดต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด แรงม้า เพื่อให้ผ่านเกณฑ์ของใบขับขี่ทั่วไป ไม่ต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์หลายคนไม่เห็นด้วยตรงนี้ครับ อยากให้คาวาซากิเมืองไทย ปรับแรงม้าให้สูงสุดขึ้นไปเลย มากกว่า หกสิบ แรงม้าก็ใส่เข้ามาเต็มๆ ไม่ต้องมีการตอนแต่ประการใด ไม่ต้องมาห่วงผู้ขับขี่ครับว่าจะต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์หรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะว่าโดยผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์ทุกค่าย ต่างต้องอิงเรื่องกฎหมายเป็นหลัก ถ้าเอาทำออกมาแล้วมีความยุ่งยากในการซื้อ มีเงื่อนไขหลายอย่างที่ทำให้ต้องตัดสินใจยากกับการซื้อรุ่นนั้นๆ อย่างเช่นกรณีของ Ninja ZX สี่ อาร์ ถ้าหากว่าออกมามากกว่า หกสิบ แรงม้า จะอยู่ในเกณฑ์ของรถบิ๊กไบค์ต้องทำใบขับขี่ใหม่ โดยส่วนตัวของผมแล้ว ผมก็เห็นด้วยกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่า อยากให้ Ninja ZX-4R นั้นไม่มีการตอนแรงม้า จัดเต็มจัดหนักเข้ามาเลยครับ จะ ห้าสิบ กว่าแรงม้า หกสิบ กว่าแรงม้าก็ใส่กันเข้ามา แต่อย่างไรก็ตาม ผมมีความเชื่อครับว่า ถ้าคาวาซากินั้นมีการพัฒนา ZX-4R จริง จะมีการใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตรุ่นนี้ ส่งกลับไปขายที่ญี่ปุ่น และทั่วโลก โดยจะมีหลายสเปคครับ สเปคเมืองไทยของเรานั้น น่าจะมีการตอนแรงม้าอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ดี มาถึงตรงนี้เรายังมีเวลาครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนคาวาซากิ ช่วยยืนยันความต้องการของตัวเองหน่อยครับว่า อยากได้แรงม้าเต็มมากกว่า หกสิบ แรงม้า หรือแรงม้าตอนต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด แรงม้า ช่วยกันบอกชัดๆครับว่าต้องการแบบไหน เพื่อให้ผู้บริหารคนไทยในคาวาซากินั้นได้มีโอกาสนำข้อมูลไปเสนอต่อญี่ปุ่น ว่าแฟนคลับคาวาซากิตัวจริงเสียงจริงในเมืองไทยนั้น ไม่อยากได้ม้าตอนครับ อยากได้ม้าเต็ม คือถ้าหากว่าไม่บอกกันตอนนี้อาจจะล่าช้าเกินไป เพื่อให้ทีมงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ของคาวาซากินั้นได้มีการเตรียมข้อมูล เตรียมการพัฒนาที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เดินหน้าโครงการไปแล้ว กับโปรเจกต์แรงม้าต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด ตัว พอใกล้ถึงเวลาจะเปิดตัวจริงๆแล้ว มาเรียกร้องขอแรงม้าเต็ม มันทำให้ไม่ทันครับ ทำให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้มีเวลาต้องบอกล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี ผมเชื่อว่ายังแก้ไขทัน สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแฟนคลับคาวาซากิในเมืองไทย ต้องการม้าเต็มหรือม้าตอน บอกชัดๆในคลิปนี้เลยครับ เรื่องราวการพัฒนา Ninja ZX-4R จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ